สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องไอซ์เสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องไอซ์มาอยู่ที่เสรีไทยรถสวย สุราษฎร์ธานี สาขาสี่แยกตาปานนะคะ วันนี้จะพามาดูกับรถตู้ที่ว่าสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้ สามารถทำเงินทำงานได้ เป็นรถตู้หรู VIP นะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota ventury นะคะ ปี 2018 ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 3.0G ค่ะโฉมหน้านะคะ มาพร้อมกับโฉมหน้าสีขาวสวยๆ แบบนี้เลย ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ ยังเงา ยังสวยมากๆ โคมไฟก็ยังขาวนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วยหนึ่งคู่หน้าเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสี่แฉกแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้เป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ สามารถกดพับกระจกได้ ปรับกระจกซ้ายขวาได้จากตรงนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ ช่องแอร์ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีเครื่องเล่นเพลงมาด้วย นี่ค่ะที่ปรับแอร์นะคะ สามารถปรับได้แบบ manual เลย ความแรงลมอยู่ที่ 4 ระดับเลยนะคะ ในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับคอนโซลหน้าสีดำนะคะ และก็ภายในนะคะ เป็นสีดำเหมือนกันหมดเลยเบาะไปก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันทุกที่นั่งเลยนะคะ นี่ในส่วนของตรงกลางนะคะ เป็นที่วางของค่ะ สามารถวางแก้วน้ำได้หรือวางสิ่งของได้ หลาย อย่างเลยนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้หนึ่งคู่หน้านะคะคันนี้ นี่เลย บริเวณประตูนะคะ มีช่องใส่ของ ที่ เปิดประตูนะคะ นี่เลยที่ปรับกระจกนะคะ ปรับออโต้หนึ่งบานค่ะ ฝั่งด้านข้างคนขับ อันนี้เป็นที่ล็อกหน้าต่างนะคะ ไม่ให้เลื่อนขึ้น อันนี้เป็นที่ขออภัยค่ะ อันนี้เป็นที่ล็อกประตูนะคะ ไม่ให้เปิดประตูได้ และอันนี้ก็เป็นที่ล็อกหน้าต่างนะคะ ไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ คันนี้นะคะ ประตูสามารถสไลด์ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เปิดฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้ ประตูยังใช้งานได้ดีเลื่อนง่ายมากๆเลยค่ะแต่น้องไอซ์เลื่อนให้ดูอีกรอบนึงนะคะ นี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นประตูแบบปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ เวลาเราปิดไม่สนิทมันสามารถปิดเองได้ ต่อไปนะคะ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง นี่เลย มีช่องชาร์จไฟนะคะ นี่ตัวนี้เป็นช่องชาร์จ USB ค่ะ นี้อีกหนึ่งช่องนะคะ ด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ สามารถใส่ของได้เลย เบาะเป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกที่นั่ง เบาะเป็นเบาะ3แถวนะคะ เป็น2แถวหน้า2ที่นั่ง3ที่นั่งและก็4ที่นั่งค่ะ มีพนักพิงแขนมาให้นะคะ นี่ค่ะ เบาะนะคะ แต่ง ventury ปั๊มแบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเบาะ VIP นะคะคันนี้ นี่เลยค่ะ ช่องแอร์นะคะ และก็มีไฟนะคะ สามารถเปิดไฟได้ เดี๋ยวน้องไอซ์จะเปิดให้ดูนะคะ นี่เลยใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะในส่วนของแอร์นะ คะ
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
สามารถ ปรับแอร์ได้ความแรงเปิดหรือปิดได้นะคะ
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
เดี๋ยวต่อไปน้องไอซ์จะพาไปดูส่วนอื่นกันบ้างนะคะ ในส่วนของท้ายรถ ท้ายรถเรานะคะ สามารถเก็บของได้ ไม่ว่าจะเป็นข้างใต้เบาะนะคะ หรือว่าถ้าด้านหลังเราไม่มีคนนั่งเราสามารถพับเบาะได้ เบาะจะแบ่งออกเป็น 50-50 นะคะ ถ้าไม่มีคนนั่งเลยเราสามารถพับหมดได้เลย เพื่อให้วางของได้กว้างขึ้นแบบนี้เลยค่ะ หรือไม่ก็นะคะ ถ้ามีคนนั่ง2คนเราสามารถพับเบาะแค่ครึ่งเดียวได้อย่างแล้วก็เพิ่มพื้นที่ใส่ของมาได้อีกครึ่งนึงเลยค่ะ จากทั้งหมดที่ทุกคนเห็นนะคะ รอบคันไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างในนะคะ เรารับประกันเลยค่ะว่าสภาพเดิมๆ 100% มาสวยๆเนียบๆอย่างนี้ทุกคันเลยค่ะ หากใครที่กำลังมองว่าเอ๊ะรถเราจะเป็นไมล์แท้จริงหรือเปล่า หรือว่าเคยชนหนักไหมเรารับประกันว่าไม่มีแน่นอนค่ะ รถเราไมล์แท้ 100% นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอน หากตรวจพบเรารับซื้อคืน 100% เลยค่ะ แถมนะคะของเรามีการันตีให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือเครื่องยนต์และทั้งเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ <laughs> ขออภัยค่ะ ทั้งเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ 10,000 กิโลหรือ 2 ปีเลยนะคะ และเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ ระยะเวลา 2 ปีเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท ผ่อนเพียง 16,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ สามารถเอาไปใช้กับครอบครัว พาครอบครัวไปเที่ยวไปนั่งเล่น หรือเอาไปทำเงินทำงาน ไปหาลูกค้าแบบเป็นรถตู้ VIP อย่างนี้ได้เลย หากใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น inbox หรือว่าใต้คอมเมนต์ หรือโทรมาหาน้องไอซ์ได้เลยที่เบอร์ 062-4650169 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ทักมาหาได้ตลอดเลย ไม่ว่าจะสอบถามก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อ หรืออยากเข้ามาดูรถ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยที่สาขาสี่แยกตาปานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้นะคะ น้องไอซ์ขอลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย สวัสดีค่ะ
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.